Ok thì nào điều bà tôi sẽ tổ thuốc nhanh con Thuốc nâng cấp này để như này Điều bà tôi chạy tạm sát hồ tình Nhanh qua. เอตัวสลดได้นึงพี่นยเพราะว่าขาจใส่ผู้กบริทัทสปันดนมันก็เลยบอกมาตัวองสลัดได้นึ่งเมงเราบืง,งทีมันสีออกรุ่นนี้ประตูปรตูที่มันหน่อยอยู่ย,นยานมันสีบวกประตูใส,ส่ประมาณสิเมตรพี่นประมาณสิบเมตรนี่แหละ สาตัวตัวปุ๊กอ๋ไปลงไปก็ดีก็จะประมาณนี้สิงเทวแนวทวดาตัวปุ๊กไปนี่เลยตัวนี้มีหน้าแดงแล้วก็ตัวนี้หน้าดำกับหน้าข้าว แล้วข้าวาตัวพุกลงไปซ้ำท้องพี่ยังไงหน้าดำท้องหนึ่งแล้วก็หน้าดำท้องหนึ่งดุนี่หน้าแดงท้องหนึ่งนั่นสิกันกันเตวินแดงพอมีหน้าแดงแล้วก็ตัวดุนี่อีกพี่ยังไงมาตัวพุกลงไปก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราท้าเพิ่งเพิ่งเพินนากันเป็ยังไงนี่ตวจะปุกอย่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบส่ปเก้าสเอมา้ากอยู่นี้สาหกคุ้มพี่นยังไงส่วนนี้แล้วก็อยู่ส่วนรุมเด้ส่วนรุ่มก็วนไหนนเบิ่งพป่ยังไงร้ายแลคุ้มอยู่เดียวรอเบิ่งพ่นน้ำกัน สบายดีเส้อสบายดีสบายดีพ่อแมพี่น้องสบายดีสามือไม่แล้วพี่นไงมือนั่งก็มาโตที่ให้เขาคือเขาอย่างบันเล้วเถอะมปล่แต่ส่วนนึงอย่างอยู่น้อยหนึงสิสิสกกเห็นประตูสีปูแกนหมนักตาวินก่อนปูครูกับปูผ้าธรรมศาสตร์จังสีก่อนเนี่นงงยตาวินประตูก็มาแลปูแต่สน้ปูแต่สองสี่กปูแต่หกทุ่ทุ่ไงอันน้เีปตูสีแองปูว่ามันสีออกหรือเปี่นไงาง,างเดียวคือมันบอก เดนื้อตัวสีลองปลูกตามสันพูตรงนี้ก่อนปลูกตามสันพูตรงนี้มาเนี่ยมาจากทางนี้เราก็จะได้เห็นกับปุ๊กผ้าธรรมชาติอย่างสีเลยปลูเหี่ยไปหอดึงผลก้อนเป็นยังไงปลูเหี่ยไปตามสันพูนี้ก็เลยประตัว่าร์ซีฟูน้ำมันเป็นวนเป็นซวนไปเลยฉันแต่จะใช้ได้พื้นที่เพียงไงเราบปุ๊กนองได้ปลูกเขาน่ะเกย์ฟูซ้อนกับเขาไปเลยเป็นยังไงนี่บอลแถวปลูกเขาแหละเราจะปลูกซ้อนกับเขาไป chơi chơi phúc nằm tháo này đây ông phúc vật ngoài CEO nữa bố. ok nào điều mà tôi sẽ phúc tổ thuốc nhanh đi con thuốc nâng cấp màn này để này điều mà tôi sẽ phúc đảm sát hồ tuần này

อย่าห้ามิดดย่าห้าประมาณมิดนึงที่น้องพี่น้องไงมิตรไปลยเนี่ยมืเท่าเลยนี่นห้มิดจังสีเลย ตัวพุกไปแล้วเป็นยังไงตามทางนี้อยู่วันนี้ไปลงไปทางนั้นนึงวันนี้ว่าตัวจะเอายาไปตัดสายก่อนเป็นยังไงเมื่อกี้ว่าตัวลืมบวร,ระสบใส่จะคุ้มหน่อยนึงเพื่อให้กูมีมุดไหนตอกห้อง อยู่นี่ก็ลงไปกับปุกอยู่หต้นนี่หกข้มีนี้ลงไป ตัวทุกไงบะต้ปุกไเลยได้ผิไงเดี๋ยวทุาบะต้สีเอาขึ้นแบบปุ้งยทถึงคนทุงนี่บะต้ปุกไปลบะต้ปุกไปจุดนี้มเดี๋ยวบะต้สีขึ้นแบบปุกยถึงนิดนึงก่อนยบพี่ตัว้เดีย้ฟุกตัวนี้ยงคุณ <ihaz violin beeping warfare> tôi đôi có ái sẽ bưởi này đây nâng vì là ngay, เพราะ là hiện hay xuất hiện bưởi này đây nâng, tháo được ăn được, cứ mình bổ vì là ngay, sau đó mình bổ cứ chỉ cạn hè. Như thằng được tục, muộn có tục, ngày có tục, phấn có nhỏ ta sẽ. เี people, people, <desse> ๋ยวตัวจะเอาทุกเนื้อ <I had S 1> <hey> ุ้งอนี้แล้วก็เอาทุกนหันปุ้งหันดปุ๊ปนกันไปยงไงปนอ่ะอือนี่ได้พี่งไงตัวบางตมันก็เมกินเหมอนเังสีเลยนาจะบละมันทึงหมดนี่่นดีจ้ะตัวนี้บัวด้ได้พี่งไงมันบ่มีนาเขามนละมันเสียด้วยแบบนี้ นี่ได้ทรงามสิมันจังค่อยได้ติกําเมงจิตน่ะสองอย่างผสมกันพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวบ่โตูอยู่บนี้นี่เ เมืตัวซรัได้นั่งพี่น,า,นจจายเพราะว่าเจใส่ผู้วนท่นบร,ริษัทซรัปันนมันเบวเมืตัองซรัได้นั่งเือทีมันสีกรุ่นี้ตเตทีมันนอยยันแต่มันสิบัวตส่ประมาณสิเมตรพี่งงประมาณสิเมตรนี่ะ Is กตัวก็ฮ่ากับปุ๊กเป็นปีเด็พ่นยังไงปนเป็นปีเล็กก็ตัวกับหัจะใส่ได้หรือใส่น้อยแต่ว่าถ้าปูกก้อนมันมันบอกยังไงบตัก็เลยใได้ได้นึงถ้าประตูหัวมันออกนี่จะปุ๊กคือมันเยซาลีนี่คุ้นฮจะใช้อยู่ประมาณสีเมตรนี่ก็ถอได้แล้ว่อยังไงทว่านี้ก็จะปุ๊กก้อน้าจะว่ามันบ่อมันจะตัวก็เลยใได้ Để làm nó nhà mà cho thi cái gì kiên tàu viên này đều bởi tôi già cũng như đi thì nó nhà hai cuốn cảnh như tiền suốt này thì cái nó đen đấy mà này tôi chỉ cứ nghĩ mà về กู้ลงไปในซ้ำย่างแล้วยังไงเดี๋ยวมันตัวจะลองกู้อย่างนี้ลุ้นีกเป็นย่างที่ซีแหละเม็ดมันลอยไปไหนเม็ดมันยังซีนี่เลยไปนี่เดี๋ยวมัตัวจะใส่ยาไม่เล่นกันทีไหนไงทาจ้านาที่เต่าจับ Này bên, này. bên này đen này nghe bên này này đây tôi bên ná đen này đây lòng ngon mình chẳng bên này bật trụ không bật trụ về phục điều tôi ra lòng phục qua màn chặt cung không nhìn số đây

ជានិងសាគ្រំิดនុំំបារបាន់មានស្តានិងស់ទានិ ตัวนี้ก็หน้าข้าวก,กันเป็นยังไงต้องต้องตปุ้บ xong thi <laughs> nhỉ Mất lẽ kênh ta biển nát thao cung này Mà tôi <laughs> phụ xong không để hụt cung Ngôn cả nhà nè dù cầu cung Đã bỏ tôi phụ về Cầu cung ta biển nát thao xăm Xăm tôi về cung ตัวตัวปุ๊กอ๋อไปลงไปพื้นดินก็จะประมาณนี้สิ่งที่ว่าแนวที่ว่าตัวปุ๊กไปนี่เลยตัวน,นี้มีหน้าแดงแล้วก็ตัวนี้นหน้าดำก็หน้าข้าวหน้าข้าวตัวตัวปุ๊กลงไปซ้ำทุ่งพี่ยังไ,ไงหน้าดำทุ่งหนึ่งแล้วก็หน้าดำทุ่งหนึงหนงหน่งเ <N> นี่ยก,กันตะเวนแดงไปมีหน้าแดงแล้วก็ตัวนี้อีกเปไ <N> <N> ็นยังไง เอาตัวปลูกลงไปก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวรอท่าเพิ่งเบิ่งๆพลนํากันไปยงไงนี่เาตัวจะปลีนี1 3 1 5ยู่นี่26คุมพี่ทางใหส่วนนี้แล้วก็อยู่ส่วนลุมเด้ส่วนลุมก็ได้นําเบิ่งพี่ไงหลายๆคุมอยู่เดียวรอเบิ่งพนํากัน เดี๋ยวเราเบิ้งพ่นนำกันว่าสีเดลหรือบอพี่ไงว่าสีออกพ่นให้เหาเบิ้งหรือบ่อย่าอย่างเดียวคือมันบอพี่ไงเดี๋ยวประตูก็สีเดลอยากอริดอนนี้ซีไซคุ้มก่อนอย่างยังเดียวคือมันบ่อไม่มีรยากาศดีแห่งพี่ยงไงนี่ทางนั้นเมื่อกี้พ่นมาเน้นๆกระเป่ะแล้วปฏิกาดดีแห่งเดี๋ยวประตูก็สีเดลก็ตัวมินีินั้นประตูก็บินง่ายเพี่ยงไงพาพี่น้องมาสิ้นสุดเพียงเท่านี้เดี๋ยวเป็นใดๆก็ไว้เจอกันได้มืองไหมอีพีนะเด้อพี่ไงสำหรับมินินั้นสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี